ก็สวัสดีครับอยู่กับผมฟลุ๊ค Gamer นะครับ วันนี้จะมา cast เกม Boost of Street นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษ ก็จะมาเล่นเกมฟรีใน Stream นะครับ ซึ่งผมโหลดมาไม่รู้ว่าใครเล่นบ้าง แต่ใครอยากเล่นก็ ใครเล่นอยู่ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งโหลดมาได้เมื่อกี้เองครับ ก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่ง ก็นั่งเล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา cast ให้ทุกคนดูสำหรับคนที่ไม่มีเงินเติมเกมนะครับ ไปดูกันเลยครับกูอ่านยังวะ เอาละ ไปดูกันเลยครับ เอาเหี้ย อ๋อ เนี่ยมาแล้วครับ ผมก็ได้ทำการเล่นไปแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง เอ้ยมันทำยังไงปะ ก็เล่นแล้ว ฮ่านี่ วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูอีกนะครับ
The blue buttons below the map are the deploy points you can choose.
นี่ บอจะเล่นตัวนี้ตัวนี้
Select one and click it.
นี่ นี่ มีกวนอู ผมจะเล่นเป็นกวนอูนะครับ แล้วก็จะเตรียมพร้อม นี่สามารถบอกได้ว่าเราจะไปตรงไหน ผมจะไปที่จุด C แต่ผมจะถามว่ามีคนไทยไหม โหลโหลโหล มีคนไทย ไหมครับ โอ้พิมพ์ผิดเป็นอังกฤษด้วย นี่ก็จะเป็นตัวของผมนะครับ ซึ่งเป็นกวนอูนะครับ ก็ภาพกราฟิกก็10เต็มให้8เต็ม10อ่ะ ก็สวยนะ เติบหนึ่งเลยนะ เนี่ย
The enemies are here, and they are just a bunch of monsters.
บอกได้เลยว่าสุดตีน
Let's crush them!
เนี่ย เราก็จะมีลูกน้องตามมาด้วยนะ16คน นี่ก็เป็นลูกน้องเรา เอ้ย บักโบ้มีเสียงดังไอแคสเกมอยู่ แต่ถ้าเป็นพวกข้างหน้านะที่นั่นก็จะเป็นคนที่เขาเล่นออนไลน์กับเรานะ แล้วก็จะมีลูกน้องเหมือนเรา ที่มันขึ้นป้ายใหญ่ๆอ่ะ ที่นำพวกนำฝูงอ่ะ ก็จะเป็นคนจริงๆ
We are capturing an objective.
แต่พวกนี้จะเป็นบอทพวกลูกน้อง อ้าว กวนอู มาแล้วจ้า
First blood!
สามารถเปลี่ยนปืนได้ด้วยนะ เปลี่ยน อาวุธไม่ใช่ปืน
The enemy is capturing an objective.
ใช้ดาบ ใช้หอก ผมจะลงไปช่วยเพื่อนแล้วนะ
The enemy has taken an objective.
โอ้ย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  โอ้ยเหี้ยคนอย่างเยอะอ่ะ
We've taken an objective.
ผมเก็บหมดผมเก็บหมด มามันมีขีดเลือดมาให้ดูด้วยนะกับเลือดคน พยายามอย่าให้ตาย ผมจะพาลูกน้องผมถอยออกมาก่อน
We are capturing an objective.
ออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวตายฟันแล้วก็ออก
The enemy is capturing an objective.
ไอ้ลูกน้องผมยังเหลือ16คนนะดูได้ทางด้านซ้ายมือนะซ้ายมือบน เอ้ย เฮ้ยมันตายมันตาย เราต้องไปยึดธงนะ เนี่ย ถ้ายึดธงเสร็จเราก็จะชนะ เราต้องไปยืนอย่างนี้มันจะขึ้นว่ากำลังยึดครอง
The enemy is capturing an objective.
เอ้ยนี่กำลังยึดครองมันจะเขียนไว้อย่างนี้
We are capturing an objective.
ถ้าเต็มเปี่ยมเราก็จะยึดครองได้นะ
Double kill!
เนี่ยมันจะเขียนว่ากำลังยึดครอง เราถ้ายึดครองได้เราก็จะชนะนะ น่ะ
We've taken an objective.
ธงก็จะเป็นสีน้ำเงินสีของเรานะ เฮ้ยนี่ก็จะเป็นหัวหน้าคนที่เล่นออนไลน์จริงๆ ถ้าลงจากหมาก็ F ผมจะลงไปฟันมัน เราต้องไปยึดป้ายนะ หนูตัว A ข้างบนนะครับซ้ายมือนะท่านผู้ชม ถ้าเรายึดป้ายได้เราก็ชนะแต่ผม อยากบู๊อีกว่ะ ขอไปบู๊ก่อน ลูกดองผมก็เหลือครบนะ
Double kill! Triple kill!
น่ะ ชนะ ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรนะ น่ะ ผมก็ได้ติดอันดับตัวท็อปด้วยนะครับทีมเราจะมี7คนนะครับแต่คนที่เล่นโหดก็จะขึ้นอันดับเป็น3คนนี้นะครับซึ่งมีผมด้วย จะเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมจะเล่นเป็นตัว ให้น้องๆผมเลือกดีกว่าเล่นตัวไหนครับ มันก็กำลังจับคู่นะวันนี้จะมารีวิวเกมให้ดูเฉยๆนะครับ สำหรับใครที่ ไม่มีเงิน อย่าเพิ่ง สำหรับใครที่แบบว่าไม่มีเงินนะครับสำหรับซื้อเกมก็สามารถเล่นเกมฟรีได้นะครับ
The blue buttons below the map are the deploy points you can choose.
หรือว่า ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้
Select one and click it.
มีคนเล่นไปแล้วครับ ผมก็จะเล่นตัวนี้นะครับอเล็กซานเดอร์ นี่สามารถ ถ้าเราเลือกอยู่หลังมันก็จะปล่อยตัวอยู่ข้างหลังครับ เลือกนี่คือจุดปล่อยตัวนี่คือจุดที่บอกเพื่อนว่าเราจะไปทางไหน แต่ผมจะเข้ามากลางเลย ผมจะบู๊อย่างเดียวเลย เพราะว่าผมเป็นสายบู๊อยู่แล้วครับ ท่านผู้ชม ผมจะเล่นให้ดูอีกตาเดียวนะครับ รีวิวให้ดูนะครับ ใครที่ชอบหรือว่าใครที่เล่นอยู่ก็อยากเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะครับ ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่มีเงินไม่มีปัญญาเติมเกมนะครับ ซื้อเกมถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไร ก็ช่วยสนับสนุนผมได้นะครับ ติดตามผมให้คนติดตามเยอะๆนะครับ ให้คนโด่งดังไปทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เพราะว่าผมมันคือโนหนึ่งนะ กับน้องๆกระโปรงอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะไม่เห็นหน้าผมหรอกครับ เพราะว่าผมไม่มีปัญญาซื้อกล้องด้วยนะครับ อ้าว เนี่ย ตัวนี้สามารถเรียกม้าได้เนาะ
They are ready to meet their
เนี่ย ผมสามารถเรียกม้าได้นะครับ เนี่ย แต่ว่ามันจะ cooldown ครับ ดูข้างขวาตรงล่างนะ ล่างขวานะ ถ้าผมขี่ม้ามันก็จะไปเร็ว เราสามารถจอดลงจากม้าได้ด้วย เนี่ย ปุ๊บลงปุ๊บ แล้วเราก็วิ่งหนีม้าไปเลย ปล่อยม้าทิ้งไว้นี้ก็ได้ แล้วเราสามารถเรียกได้ใหม่ด้วยการกดตัว Q อีกครั้งนะครับ แต่ผมก็จะสาธิตให้ดู ไปลูกน้อง
The enemy has taken an objective.
ผมจะเล่นเป็นดาบแทนนะครับ เพราะว่า หอกมันแทงเอามันสู้ไม่ได้หรอก
The enemy has taken an objective.
ผมจะจอดม้าไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวม้าตาย
Double kill!
ถ้าอยากฟันดีๆก็ต้องเอียงหน้าจอตามด้วยนะ เอียงเมาส์สะบัดเมาส์ มันก็จะฟันแบบ เอียง เอียงนะ โคตรมันน่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาขี่ม้ามาชน
Triple kill! จังไร
เฮ้ย หัวหน้ามันเนี่ย หัวหน้ามันจะมีป้ายขึ้นข้างบน ถ้าฟันดีๆ ยืนฟันมันก็จะฟันอย่างนี้นะ แต่ถ้าเราฟันแบบเอียงอย่างเงี้ย มันก็จะฟันแรงด้วย เป็นหัวหน้ามัน
We are capturing an objective.
เอ้ยเอ้ยมันฟันผมมันฟันผม เอาแม่งเลย
The situation is really hot down there. Everyone, on my command, crush the enemy!
หัวหน้ามันตกมาแล้วหัวหน้ามันตกมาแล้วฟัน ฟัน
不过如此。
The enemy is losing! Brothers, keep the pressure on and let's crush them!
หัวหน้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
Double kill!
不过如此。
We are capturing an
แล้วผมจะยึดครองธงตัวนี้เป็นของเรานะครับเพราะว่ามันเป็นสีแดงอยู่ Yes K ไปสี
We've taken an enemy objective. Triple kill!
ไป let's go ผมยืนฟันเลยอ่ะผมฟันบนม้าเลยอ่ะเฮ้ย
Quadra kill!
มันลงไปไม่ได้นะ ก็ชนะแล้วแต่ไม่โอ้ ชนะแล้วเหรอ คืออะไรครับเนี่ย ผมไม่ติดตอบนะเพราะว่าวันนี้ลิงกา ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าใจไหมน้องชาย เอาแต่ผมต้องไปเรียนออนไลน์แล้วเพราะว่าครูโทรมาแล้ว ก็ใครที่มีเกมใน Steam ฟรีหรือว่าเสียตังค์ถูกๆก็แนะนำมาได้นะครับ อันนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ